เธอคิดว่าเขาเป็นแค่ขอทานธรรมดา แต่แท้จริงแล้วเขาคือพ่อของคนที่เธอกำลังจะแต่งงานด้วย การทดสอบที่ไม่มีใครบอกล่วงหน้า และคำตัดสินที่เปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล เมื่อความเมตตาไม่ใช่แค่เรื่องใจดี แต่มันคือกุญแจที่จะเปิดหรือปิดประตูอนาคตของเธอ เสียงรถยนต์หรูแล่นเข้าจอดหน้าร้านอาหารริมถนน หญิงสาวในชุดเรียบหรูก้าวลงมาจากรถ เธอชื่อแพร คนสวยหน้าตาดีพูดจาฉะฉาน เธอกำลังจะมั่นกับลูกชายเจ้าของธุรกิจหมื่นล้าน แต่วันนี้เธอมาโดยไม่รู้ว่า มีใครบางคนกำลังจับตาดูเธออยู่ ชายแก่ผมขาวรุงรัง เสื้อผ้าขาดหลุดรุ่ย นั่งอยู่หน้าร้าน มือยื่นขันเก่าๆออกมา หนูขอเศษเงินหน่อยเถอะพ่อหิวมาก แพรเหลือบมอง แล้วทำหน้าเบ้ทันที เธอหยิบกระเป๋าแบรนด์เนมขึ้นมากอดไว้แน่น ก่อนจะถอยห่างจากชายแก่ ไปให้พ้นเธอเหม็นจะตายอยู่แล้ว เธอพูดพร้อมสะบัดหน้าเดินเข้าไปในร้าน เสียงส้นสูงกระแทกพื้นจังหวะรัว ชายแก่ก้มหน้าเงียบ ไม่มีคำพูด มีเพียงแววตาที่เต็มไปด้วยความรู้สึกบางอย่าง สองชั่วโมงต่อมา แพรเดินออกจากร้านพร้อมกระเป๋าช้อปปิ้งเต็มมือ ชายแก่ยังคงนั่งอยู่ที่เดิม แววตาไม่เปลี่ยน คราวนี้เขาไม่ได้ยื่นขันให้ เพียงแค่มองตรงมาที่เธอ นานขึ้น นิ่งขึ้น แพรรู้สึกแปลก เหมือนมีอะไรบางอย่างจ้องทะลุทะลวงเข้ามา เธอรีบเดินเร็วขึ้น แต่อะไรบางอย่างในใจกลับสั่นไหว ค่ำวันเดียวกัน บ้านหลังใหญ่ในชานเมือง แพรเดินเข้าไปอย่างมั่นใจ เธอจะพบกับพ่อแม่ของคู่หมั้นเป็นครั้งแรก เมื่อประตูเปิดออก เธอยิ้มหวาน แต่รอยยิ้มก็หายไปทันที ชายชราที่เปิดประตูให้ คือขอทานเมื่อเช้า ในชุดสูทหรู สะอาดหมดจด ผมเรียบแปร่ แต่ดวงตายังเหมือนเดิมทุกประการ เธอชะงัก มือเย็นเฉียบ หัวใจเต้นกระหน่ำ สวัสดีว่าที่ลูกสะใภ้ของฉัน เขาพูดช้าๆด้วยน้ำเสียงเรียบ วันนี้เธอทำให้ฉันเห็นทุกอย่างแล้ว แพรรู้สึกว่าขาไม่มีแรง เธออยากอธิบาย แต่เขายกมือขึ้นห้าม ไม่ต้องพูดอะไร คนที่ไม่รู้จักเมตตาไม่ควรได้สิ่งใดกลับไป เขาหันหลังกลับ ปล่อยให้เธอยืนตัวแข็งอยู่หน้าบ้าน ท่ามกลางความเงียบ ก่อนที่เสียงประตูจะปิดลงอย่างช้าๆ เหมือนตัดขาดเธอจากโลกของพวกเขาไปตลอดกาล แพรยืนนิ่งอยู่นาน ลมเย็นวูบหนึ่งพัดผ่าน กระเป๋าในมือร่วงหล่นลงกับพื้น แต่เธอกลับไม่รู้สึกอะไรเลย หัวใจเหมือนถูกบีบแน่น สายตาเบลอเหมือนน้ำตากำลังจะเอ่อ แต่เธอกลั้นไว้ ด้วยความดื้อรั้น และความโกรธที่ผสมกับความอับอาย แค่ทดสอบบ้าๆอย่างนั้นเหรอ เธอกระซิบกับตัวเอง เสียงสั่นน้อยๆ เธอหันหลังเดินกลับไปที่รถ แต่สมองยังหมุนวนกับคำพูดของชายชรา ไม่ควรได้สิ่งใดกลับไป ระหว่างทางกลับคอนโด ท้องฟ้าค่อยๆมืดลง สายฝนเริ่มโปรยปรายเบาๆ ทุกอย่างรอบตัวดูหม่น ไฟถนนกระพริบเหมือนจะดับ เสียงคลื่นวิทยุในรถขาดหายเป็นช่วงๆ เธอเอื้อมไปหมุนปุ่ม แต่กลับได้ยินเสียงแปลกๆ เหมือนเสียงกระซิบ เบาๆตรงหู ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ในรถนอกจากเธอ เธอชะงักมือ สายตาสอดส่ายมองกระจกมองหลัง ไม่มีใคร เบาะหลังก็ว่างเปล่า แต่กลิ่นบางอย่าง ลอยเข้ามาในจมูก กลิ่นสาบ กลิ่นเสื้อเก่าเปียกฝน กลิ่นที่เธอจำได้แม่น กลิ่นเดียวกับที่เธอเจอเมื่อตอนเช้า ตอนที่ชายชราคนนั้นนั่งอยู่ข้างถนน มือของเธอสั่น เธอกำพวงมาลัยแน่น หัวใจเต้นแรงจนแทบได้ยิน เธอหยุดรถทันทีที่เจอสัญญาณไฟแดง หอบหายใจแรง พยายามบอกตัวเองว่าไม่มีอะไร แต่แล้ว เสียงเคาะกระจกรถก็ดังขึ้น เบาๆช้าๆ ตรงกระจกด้านขวา เธอหันไปอย่างรวดเร็ว แต่ข้างนอกไม่มีใครเลย เธอหายใจแรงขึ้น มือเย็นเฉียบ ดวงตากวาดมองไปรอบตัว ภายในรถเงียบสนิท ได้ยินแค่เสียงฝนกระทบหลังคา เป็นจังหวะที่ไม่สม่ำเสมอ เหมือนบางจังหวะมีใครเดินอยู่บนนั้น ไฟเขียวขึ้นแล้ว แต่เธอยังไม่ขยับรถ เหมือนถูกตรึงไว้ด้วยความกลัว ทันใดนั้น กระจกมองหลังสะท้อนภาพเงาหนึ่ง เป็นชายแก่ ในชุดเก่าๆเปียกฝน นั่งอยู่เบาะหลัง แพรร้องเสียงหลง หันกลับไปทันที แต่เบาะหลังก็ยังว่างเปล่า ไม่มีใคร ไม่มีเงา ไม่มีเสียง เธอแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง หรือว่าเธอกำลังเสียสติ หรือสิ่งที่เธอเห็น มันคือคำเตือน เธอรีบขับรถออก เหมือนหนีอะไรบางอย่าง หัวใจยังเต้นแรงไม่หยุด เมื่อถึงคอนโด เธอปิดประตูรถดังปัง รีบวิ่งขึ้นลิฟต์ กดชั้นของตัวเองเร็วๆเหมือนกลัวใครจะตาม เสียงลิฟต์ขึ้นช้าอย่างผิดปกติ ไฟกระพริบเล็กน้อย ก่อนจะหยุดที่ชั้น สิบสี่ ประตูลิฟต์เปิดออกช้าๆ ทางเดินเงียบสนิท แสงไฟสลัว เธอก้าวออกมา เสียงรองเท้าของเธอกระทบพื้นดังก้อง แต่แล้ว กลับมีเสียงฝีเท้าตามหลัง หนึ่งเก้า สองเก้า ชัดเจน ใกล้ขึ้น เธอหยุด เสียงนั้นก็หยุด เธอหันขวับกลับไป ไม่มีใคร มีเพียงทางเดินว่างเปล่ายาวเหยียด ประตูห้องของเธออยู่ไม่ไกล เธอรีบเดินไป มือสั่นขณะไขกุญแจ แต่ก่อนจะหมุนลูกบิด ประตูเปิดเอง ช้าๆ โดยที่เธอไม่ได้แตะ ภายในห้องมืดสนิท และเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากความมืดข้างใน เสียงชายชรา แหบพร่า พูดแผ่วเบา แต่ชัดเจนในหัวใจเธอ เธอไม่ควรกลับมาที่นี่ เธอก้าวถอยหลังทันที หัวใจแทบหยุดเต้น ขนทั่วร่างลุกซู่ เสียงนั้นไม่ใช่ภาพหลอน มันจริง และมันอยู่ตรงหน้า ภายในห้องยังมืดสนิท แสงจากโถงทางเดินส่องเข้าไปเพียงเล็กน้อย พอให้เห็นเงาร่างสูงใหญ่ของใครบางคน ยืนอยู่กลางห้อง เขาไม่ขยับ ไม่พูด เพียงยืนเงียบ เหมือนรออะไรบางอย่าง แพรพยายามตั้งสติ มือควานหาสวิตช์ไฟข้างประตู นิ้วเธอสั่น แต่ก็เปิดไฟขึ้นได้ในที่สุด แสงไฟสว่างวาบ แต่ในห้องว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่ ไม่มีเงา ไม่มีเสียง มีเพียงเก้าอี้ไม้เก่าตัวหนึ่ง ตั้งอยู่กลางห้อง บนเก้าอี้นั้น มีเสื้อผ้าเก่าๆของขอทานวางพาดไว้ และขันเงินบุบๆที่เธอเคยเห็นในตอนเช้า บนกระดาษโน้ตแผ่นเล็ก เขียนด้วยลายมือสั่นๆ มีเพียงประโยคเดียว เมตตาคือสิ่งเดียวที่ไม่มีวันปลอมได้ เธอยืนนิ่ง รู้สึกหนาวเย็นจากข้างใน ทุกอย่างเงียบ แต่ในหัวกลับก้องด้วยคำพูดนั้น น้ำตาค่อยๆไหลลงอัตโนมัติ เธอไม่รู้ว่าตัวเองร้องไห้ตั้งแต่เมื่อไหร่ อาย เสียใจ สำนึก ภาพชายชรา เสียงฝีเท้า ขันเงินเก่าๆ ทุกอย่างวนกลับมาทำร้ายเธอเอง เธอนั่งลงบนพื้น เงยหน้ามองเพดาน รู้ดีว่าโอกาสนั้นไม่มีอีกแล้ว ไม่ว่าจะพยายามแก้ไขเพียงใด สิ่งที่เธอทำได้ถูกตัดสินไปแล้วด้วยหัวใจของใครบางคน และประตูนั้นไม่มีวันเปิดให้เธออีกต่อไป เสียงลมหายใจเธอเริ่มช้าลง เหมือนแรงทั้งหมดในร่างถูกดูดออกไป หัวใจหนักอึ้ง เต็มไปด้วยคำถามที่ไม่มีใครตอบ เธอลุกขึ้นช้าๆ เดินเข้าไปในห้อง คว้าขันเงินขึ้นมาดูใกล้ๆ มันเย็นเฉียบ เหมือนเพิ่งถูกน้ำแข็งแช่มานานหลายชั่วโมง ในขณะนั้น ไฟในห้องกระพริบอีกครั้ง แล้วดับลงทั้งหมด เธอเผลอกรีดร้อง ความมืดกลืนกินทุกอย่าง เธอรีบคว้ามือถือ เปิดแฟลช แสงวาบเล็กๆส่องไปข้างหน้า และที่ผนังห้องตรงหน้าเธอ มีข้อความใหม่ เหมือนถูกขูดด้วยเล็บ เธอไม่มีวันหนีจากสิ่งที่เธอเลือกจะเป็น มือเธอสั่น ไฟจากมือถือริบหรี่ เริ่มร้อน หน้าจอค้าง และดับไปทันที ทุกอย่างมืดสนิทอีกครั้ง แต่เสียงฝีเท้ากลับเริ่มดังขึ้น ครั้งนี้ไม่ใช่หนึ่งคู่ แต่หลายคู่ เหมือนมีใครหลายคน เดินเข้ามาในห้องนี้พร้อมกันจากทุกทิศ เธอกรีดร้อง แต่เสียงกลับกลืนหายไปในความมืด ความกลัวกัดกินสติทุกส่วน จนร่างเธอล้มลงกับพื้น ในห้องนั้น มีเพียงเสียงของคนที่เธอเคยปฏิเสธ คนที่เธอมองข้าม และคนที่ไม่มีใครอยากเป็น ทุกเสียงกระซิบซ้อนทับกัน พูดซ้ำๆ ไม่หยุด เสียงกระซิบเหล่านั้น ดังขึ้น หนักขึ้น เหมือนมาจากใต้ผิวหนัง เหมือนอยู่ในหัวใจ ไม่ใช่เพียงแค่เสียงแต่เป็นความรู้สึก แพรเอามือปิดหูแน่น แต่ยิ่งปิด เสียงก็ยิ่งชัด เหมือนคำตัดสิน เหมือนบทลงโทษที่เธอหลีกหนีไม่ได้ เธอร้องไห้สะอึกสะอื้น ร่างกายสั่นเทา เหมือนเด็กหลงทางในความมืด ไร้ทางออก ไร้คนเข้าใจ จากมุมห้อง แสงไฟสลัวปรากฏขึ้นอีกครั้ง ไม่ใช่แสงจากหลอดไฟ แต่เป็นแสงจากเทียน เล่มเดียว ส่องให้เห็นรูปถ่ายเก่าๆ ใบหน้าของชายชรา ยิ้มบางๆ แววตาอ่อนโยน เธอคลานเข้าไปใกล้ มือเอื้อมแตะกรอบรูป แต่เมื่อปลายนิ้วแตะลง กรอบรูปกลับแตกละเอียด เหมือนกระจกบางที่ไม่อาจรับแรงสัมผัสได้อีก เทียนเล่มนั้นก็ดับลงทันที กลิ่นควันจางๆลอยอบอวล เธอหลับตา นิ่ง ปล่อยให้น้ำตาไหลช้าๆ เวลาผ่านไปเนิ่นนาน ไม่มีเสียง ไม่มีแสง มีเพียงเธอ กับความเงียบ ในความเงียบงันนั้น เสียงหนึ่งดังขึ้นอีกครั้ง แผ่วเบา เหมือนลมหายใจสุดท้ายของใครบางคน เสียงนั้นจางหายไป ทิ้งไว้เพียงความเย็นวาบที่แล่นผ่านต้นคอ เหมือนมีเงาไร้รูปร่าง ยืนอยู่ข้างหลังเธอ ใกล้มาก จนได้ยินเสียงหายใจ แพรกลั้นหายใจ ไม่กล้าหันกลับ หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนจะหลุดออกจากอก เธอนั่งนิ่งอยู่ในความมืด สัมผัสถึงแรงกดดันที่ถาโถมจากทุกทิศ ความรู้สึกผิด ความละอาย ความกลัว ทั้งหมดหลอมรวมเป็นหนึ่ง แล้วจู่ๆ เสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น เสียงเรียกเข้าดังลั่นกลางความเงียบ เธอสะดุ้ง รีบคว้าโทรศัพท์ หน้าจอสว่างขึ้น แสดงชื่อคนที่เธอไม่คิดว่าจะเห็นอีก คุณพ่อ เธอลังเล มือสั่นจนแทบกดรับไม่ได้ แต่สุดท้ายเธอก็กดรับสาย ไม่มีเสียงพูด มีเพียงเสียงลมหายใจแผ่วเบา ก่อนจะตามมาด้วยประโยคสั้นๆ เธอจะได้รับในสิ่งที่เธอเคยมอบให้ผู้อื่น จากนั้นสายก็ตัดไป หน้าจอดับ เธอมองโทรศัพท์ในมือ แต่ทุกแอปพลิเคชันหายไปหมด เหลือเพียงภาพพื้นหลังสีดำสนิท และบนหน้าจอ มีข้อความขึ้นมาเพียงบรรทัดเดียว การทดสอบจบแล้ว แพรนิ่ง ชั่วขณะ เธอไม่เข้าใจ มันหมายความว่าอย่างไร เธอลุกขึ้นยืน แต่รู้สึกได้ทันทีว่า บรรยากาศรอบตัวเปลี่ยนไป ความเย็นหายไป เสียงในหัวเงียบลง เธอเดินไปเปิดม่าน แสงแดดอ่อนๆยามเช้าส่องเข้ามาในห้อง เป็นครั้งแรกในรอบหลายชั่วโมง หรืออาจหลายวัน ที่เธอเห็นแสง แต่ก่อนจะได้รู้สึกโล่งใจ โทรศัพท์ในมือก็ดังขึ้นอีกครั้ง ชื่อเดิมปรากฏขึ้นบนหน้าจอ คุณพ่อ พร้อมกับเสียงเคาะประตูหน้าห้อง ช้าๆ ต่อเนื่อง และไม่มีทีท่าว่าจะหยุดลงง่ายๆ แพรยืนนิ่ง จ้องโทรศัพท์ในมือ เสียงเคาะยังดังไม่หยุด ช้าแต่หนักแน่น เหมือนทุกจังหวะสะท้อนเข้ามาในหัวใจ เธอก้าวไปที่ประตู แต่ละก้าวเต็มไปด้วยความลังเล โทรศัพท์ยังสั่น ชื่อคุณพ่อยังค้างอยู่บนหน้าจอ มือของเธอสั่น ปลายนิ้วแตะลูกบิด เสียงเคาะเงียบลงทันที ในห้องกลับมาเงียบอีกครั้ง ผิดปกติ จนเธอรู้สึกหนาวในอก เธอเปิดประตูออกช้าๆ แต่หน้าห้องกลับว่างเปล่า ไม่มีใคร ไม่มีเงา ไม่มีแม้แต่รอยเท้าบนพื้นพรม แต่มีสิ่งหนึ่งถูกวางไว้หน้าประตู เป็นกล่องไม้เก่าๆ มีตราประทับสีแดงรูปมือคน ตรงกลางกล่อง มีกระดาษแผ่นเล็กติดไว้ เขียนด้วยลายมือสั่นๆ ว่า ของขวัญจากการทดสอบ เธอก้มลง เปิดกล่องด้วยความระแวง ภายในไม่มีสิ่งของมีค่า มีเพียงกระจกเงาบานเล็ก เก่าและขุ่นมัว เธอยกมันขึ้นมาส่องดู แต่ในกระจก ไม่ได้สะท้อนใบหน้าของเธอ มีเพียงภาพของหญิงสาวคนหนึ่ง ในชุดเจ้าสาว นั่งอยู่ข้างชายชรา ที่กำลังยิ้มให้เธออย่างอ่อนโยน น้ำตาของแพรไหลลงอีกครั้ง เธอจำภาพนั้นได้ มันคือภาพในอนาคตที่เธอไม่เคยมีโอกาสได้สัมผัส เพราะเธอล้มเหลว ในวันที่ทุกอย่างยังเริ่มต้นได้ เธอกอดกระจกแน่น ราวกับจะดึงภาพนั้นกลับเข้ามาในชีวิตจริง แต่สิ่งที่หายไป ไม่มีวันกลับมา เสียงกระซิบสุดท้ายดังแว่วมาอีกครั้ง อ่อนโยนแต่หนักแน่น ความเมตตาคือบานประตูเดียวที่จะเปิดทุกหัวใจ แล้วเงียบลง เหลือเพียงเธอ กับความว่างเปล่า และภาพในกระจกที่ไม่หวนคืน แพรยืนอยู่ตรงนั้น นาน นานพอที่เสียงในใจเริ่มเบาลง เหลือเพียงความเงียบที่ไม่หลอกหลอนอีกต่อไป เธอมองกระจกบานเล็กในมืออีกครั้ง ภาพหญิงสาวในชุดเจ้าสาว เริ่มเลือนหาย ช้าๆ เหมือนหมอกที่จางไปในยามเช้า เธอยิ้ม ครั้งแรกในรอบหลายวัน แม้จะเต็มไปด้วยน้ำตา แต่มันคือรอยยิ้มจากความเข้าใจ แพรวางกระจกลงบนโต๊ะ เดินกลับเข้าห้อง แสงแดดอุ่นอ่อนสาดเข้ามา เหมือนต้อนรับชีวิตที่เปลี่ยนไปแล้ว เธอหยิบโทรศัพท์ ไม่มีชื่อ คุณพ่อ ปรากฏอีก ไม่มีเสียงสั่น ไม่มีสายที่ไม่ได้รับ โลกกลับมาเงียบสงบ แต่หัวใจของเธอไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แพรเดินไปที่หน้าต่าง มองออกไปยังถนนด้านล่าง มีชายชราคนหนึ่ง ในชุดเก่าๆเดินผ่าน เขาหยุด เงยหน้ามามองห้องของเธอ แล้วยิ้มให้ ยิ้มเหมือนที่ชายในกระจกเคยยิ้ม ก่อนจะหันหลัง และค่อยๆเดินจากไป ช้าแต่มั่นคง แพรยืนมองอยู่นาน แล้วกระซิบเบาๆกับตัวเอง แสงแดดยามสายส่องลอดหน้าต่าง อุ่นและนิ่ง คล้ายเป็นการปลอบประโลมจากฟ้า แพรยืนเงียบอยู่กลางห้อง ไม่มีเสียงฝีเท้า ไม่มีเสียงกระซิบ ไม่มีภาพหลอน มีเพียงลมหายใจของเธอเอง ที่ค่อยๆกลับมาเป็นปกติ เธอเดินไปหยิบกล่องไม้ เปิดมันอีกครั้ง กระจกเงายังคงอยู่ แต่ภาพในนั้นกลายเป็นแค่เงาสะท้อนของเธอเอง ไม่มีหญิงสาวในชุดเจ้าสาว ไม่มีชายชราผู้เมตตา มีเพียงแพรหญิงสาวธรรมดาคนหนึ่ง ที่เพิ่งเรียนรู้บทเรียนสำคัญในชีวิต เธอหลับตา สูดลมหายใจลึก รู้สึกได้ถึงบางอย่างที่เปลี่ยนไป เหมือนหัวใจที่เคยปิดตาย เริ่มเปิดออกทีละน้อย แพรยิ้มจางๆ เก็บกล่องไม้ไว้ในลิ้นชัก ไม่ใช่เพื่อลืม แต่เพื่อจดจำว่าเธอเคยผ่านอะไรมาบ้าง เธอเดินออกจากห้อง ล็อกประตูเบาๆ แสงแดดภายนอกอบอุ่น มีเสียงเด็กหัวเราะ เสียงจักรยานวิ่งผ่าน และกลิ่นหอมของชีวิตใหม่ วันนี้เธอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และเธอรู้ดีว่า แม้ไม่มีใครทดสอบเธออีกแล้ว แต่เธอจะไม่ล้มเหลวในบททดสอบของชีวิตอีกครั้ง เพราะครั้งนี้ เธอเลือกจะเป็น คนที่มีเมตตา จริงๆ